สวัสดีครับเพื่อนครับเจอกับอีกหนึ่งคันก็คือเป็น 1.8e นั่นเพื่อนนะเลขไม่ถึง 100,000 กิโลเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดใครชอบครอบหน้าทักมาได้เลยนะครับ คันนี้1ไม่ใช่7กไก่รจุฬา421นะครับเผื่อใครถูกโฉลกกับ คันนี้นะครับ ยางปี21นั่นเพื่อนผม อ๋อบางยางปี22ครับนี่22นะ นี่เลย ว้าว ผมบอกเลยรถล็อตนี้มาแทบจะไม่ต้องเก็บงานกันเลยทีเดียว มาถึงงานสีนะเพื่อนนะ มาดู เป็นเบาะผ้านะครับถ้าเป็น 1.8e มาดูเลขไมล์ครับแท้ๆเลย 80,047 กิโล ส่วนราคาอย่างที่แจ้งครับผมไม่สามารถออกสื่อได้ก็สามารถทักมาในส่วนของข้อความ โทรมาโดยตรงได้เลยนะครับ นี่เลยอ่ะดูเอกสาร คันนี้ ปี18เครื่อง 1.8 ลำดับที่1สุดยอด อ่ะไปดู ห้องเครื่องและฝาท้ายกัน อย่างที่แจ้งครับตอนนี้ผมทำวิดีโอก็คือชุด ต่อ1ชุดต่อ1คันเลยจะได้สะดวก ในการเลือกนะเพื่อนเหมือนเพื่อนๆมาดูรถเองนั่นไงมะ สวยมากน็อตไม่ขยับเลย โอ้โหสีคานเดิมๆนะครับ ห้องเครื่องสะอาดมาก นี่แหละครับ เครื่อง 1.8 นะคันนี้นะ ไปดูในส่วนของ ฝาท้ายเปิดฝาท้ายก่อน วันนี้ผมจะ นิดหนึ่งนะครับพอดี อยู่กลางแจ้ง โอ้โห มา ดูในส่วนของ ยางอะไรกริบเลยเพื่อน เนี่ยซีลยังใสๆเดิมๆอยู่เลยครับเพื่อน ก็อีกหนึ่งคันครับเพื่อนๆครับสำหรับคัน 1.8e ราคาทักมาหลัง ไมค์หรือว่าหลังคลิปวิดีโอนี้นะเพื่อนโอเครถสวยอีกหนึ่งคัน 1.8e ปี 18 นะเพื่อนนะใครสนใจคันนี้ทักมาไปแล้วสวัสดีครับ